ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมปุ้ยอีซูซุนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับรถที่กำลังเตรียมส่งมอบนะครับ มาดูวันนี้ค่อนข้างที่จะหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับนี่มาเริ่มคันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับจะเกส แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับก็จะมาเรื่องของล้อแม็กที่แม็กสิบหกนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ นะครับส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัวนะครับ สี่ประตูนะครับเกรด Z นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับจัดโปรนะครับดาว สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น ได้สเปคนี้เลยนะครับได้แม็กเวลนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชมที่เด็กแม็กเวลนะฮะ อ่านี่นะครับมาพร้อมกับแม็กเวลนะครับแล้วก็ฟิล์มเขียวใสนะฮะ จากไฮคูนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ก็จะเป็นตัว All New Isuzu นะครับ Highlander นะครับเกรด แอล ดี เอ สีขาวอันนี้ก็เตรียมส่งมอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอประดับยนต์ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ มาดูตัวตอนเดียวกันบ้างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้รถไว้ใช้เชิงพาณิชย์นะครับราคาย่อมเยาราคาถูกๆนะครับราคาไม่แพงนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับสำหรับเจ้าตัว Spark นะครับเกรด B นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ราคาย่อมเยานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับเอาให้คนขับขับนะครับให้พนักงานขับรถขับหรือว่าเอาไว้ใช้บรรทุกนะครับไม่เน้นสเปคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะครับ ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ มีหลายรุ่นนะฮะมีหลายรุ่นสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลัง มองหารถไว้ใช้งานนะครับชอบราคา ย่อมเยาราคารุ่นไหนโปรโมชั่นตัวไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นตัว Cab โฟร์ นะครับเกรด S นะครับใส่ล้อแม็กซิ่งแม็กเวลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ลูกค้านิยมออกกันส่วนมากนะฮะ เพราะราคารถเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยาแล้วก็ ค่างวดไม่แพงมากนะครับแต่ว่าก็ต้องไปตกแต่งประดับยนต์เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า reflector หรือไฟใหญ่ตาโตนะครับ เหมือนเดิม นี่ หรือชอบตัว Cab โฟร์ แอล ดี เอ นะครับนี่ ต่างจากคันเมื่อนี้ต่างจากคันเมื่อกี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Cab โฟร์ แอล ดี เอ ตัวนี้นะครับก็จะมาเรื่องของกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเห็นไหมครับว่ารูปลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับภายนอกเหมือนกันเลยแต่ต่างเรื่องของออปชันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมาเรื่องของออปชันที่เป็นความหรูหราและความปลอดภัยสูงนะครับตัวนี้ก็จะได้เรื่องของไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวเปรียบเทียบกันแบบชัดเจนดีกว่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรุ่นไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่น แม็กซิ่ง อยู่นะครับเป็น แม็ก ที อี นะครับ นี่เป็นแม็ก พี แบบนี้เลยถ้าชอบแบบนี้หรือต้องการแม็ก ซี อี แม็กเวลนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมอีก ไปเรื่อยๆนะครับ มีรถที่เตรียมส่งมอบค่อนข้างที่จะหลายคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดดูคลิปวิดีโอนี้ก็เอาเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับต้องการออกรถ All New Isuzu นะฮะต้องการออกรถ Isuzu ก็เอาไปทางเลือกแล้วกันนะครับนี่ มาคู่กันนะครับ อ่ะมาคันนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเป็น Space Cab นะครับ เกรด S นะฮะ Space Cab เกรด S ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับใส่แม็ก ซี อี นะครับแบบนี้ ก็สวยดีนะครับ แถมคาลิปเปอร์ให้นะครับแถมตัวแปลงให้นะครับ ใช้เงินรับรถอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ก็สามารถจัดโปรนี้ได้สำหรับเจ้าตัว Space Cab S นะครับหรือถ้าไม่ชอบแม็กลายนี้ผมก็มีแม็กอีกลายหนึ่งนะครับ นี่แม็ก ตัวนี้ก็ออฟค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะฮะ นี่ นะครับแล้วก็อีกคันนี้ก็จะเป็นตัว นะครับสี่ประตูนะครับ เกต ตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน ไม่มั่นใจตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ไหม อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวประดับยนต์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะครับเป็น rare item เลยนะฮะ นะครับสำหรับเจ้าตัวเกียร์ออโต้นะครับเกรด M ตัวนี้จะเป็นรถเกรด M ท็อปสุดในตัว D-Max นะครับท็อปสุดในตัว D-Max นะครับก็จะมีจุดเด่นเรื่องของกระจก ไอ อาร์ Cut นะครับกันแสง ยู วี นะครับแล้วก็ใบปัดน้ำฝนปัดเองนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับความแตกต่างนะครับกุญแจกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเดี๋ยวผมมารีวิวเต็มๆให้ชมอีกรอบนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะรับรถวันอีกสักสองสามวันก็จะรับรถละ เดี๋ยวติดฟิล์มนี่ไงเกรด M นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรด M นะครับ built-in กล้องมาจากงานเลยนะครับ นี่นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นชอบรุ่นไหนตอนนี้มีให้เลือกหลากหลายนะครับอย่างคันนี้ก็ เตรียมส่งมอบแล้วนะครับก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยตรวจ พี ดี เอส นะครับตรวจสอบ พี ดี เอส ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะครับก่อนส่งมอบก็จะมีการตรวจ พี ดี เอส ตรวจความเรียบร้อยระบบไฟระบบน้ำระบบหล่อลื่นต่างๆนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับ โอเค นะครับก็ เอามารีวิวให้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวมารีวิวฉบับเต็ม ก่อนส่งมอบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้รอให้ช่างเขาประดับยนต์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะ มาส่งมอบกันนะครับ ก็เตรียมส่งมอบหลายคันอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ All New Isuzu D-Max นะฮะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับเสี่ยปุ้ยได้นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมปุ้ยอีซูซุนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวนะครับครับกับเจ้าตัว All New Isuzu D-Max Highlander สี่ประตูเกรด Z สีเทาดำอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องของล้อแม็กนะครับโปรโมชั่นนะครับ ดาวน์ สี่หมื่น พร้อมแม็กเวลไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามสำหรับวันนี้ไปชมคลิปกันครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวเจ้าตัว All New Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสี Rare Item เลยนะครับ ถือว่าเป็นสีหนึ่งรุ่นที่หายากมากนะครับ ตอนนี้กำลังผลิตโอ้โหน้อยมากนะครับ ลูกค้ามีความต้องการสูงมากนะครับ วันนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับ พร้อมกับ แม็กเวล นะครับ ยางใหญ่สเปคนี้เลยนะฮะ โปรโมชั่นสำหรับตัว All New Isuzu สี่ประตูคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ โปรนี้นะครับ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ แล้วก็พร้อมกับ แม็กเวล นะครับ แม็กเวล ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะ ตอนนี้นะครับ ใส่คู่กับฟิล์มไฮคู เขียวใสนะว่าเป็นฟิล์มที่สำหรับวัยรุ่นชอบเอาไปแต่งนะครับ อ่านะครับ ภายนอกก็โดดเด่นนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถหรือต้องการใช้รถในช่วงนี้นะฮะ ต้องการสี่ประตูยกสูงเกรด Z นะครับ ก็ลองดูเป็นทางเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้อง built-in มาจาก ด้านหลังเลยนะครับ ติดตั้งมากับโรงงานเลยนะครับ มีกล้อง built-in ให้นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสวยและโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะฮะ อ่าพอเปิดเข้ามาภายในนะครับ เกรด Z นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรด Z ที่เพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายหนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บนะฮะ ข้อดีของเกรดรถที่เป็นเกรดตัว Z นะครับ ที่ต่างจากตัว แอล ดี เอ นะครับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเบาะหนังนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังพรีเมียมนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่ตัวนี้เกรด Z จะได้ตัวที่เป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมพวงมาลัยหุ้มหนัง ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อมฟังก์ชัน Cruise Control มาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ เนี่ยจะไม่มี Cruise Control ติดมาให้นะฮะ ราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผมว่าขยับเล่นตัว Z นี่น่าสนใจมากนะครับ ก็ยังได้เรื่องของหน้าจอที่เป็น เอ็ม ไอ ดี นะครับ Supervision นะครับ อ่าภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิทยุนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับ แถมให้กับตัวรถเลยนะครับ เวลาเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าตัวนี้มันมีกล้อง built-in ใช่ไหมฮะ ถ้าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ภาพด้านหลังก็จะปรากฏขึ้น มี lane guide ให้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มี คันเกียร์นะครับ ตัวคันเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับหก speed นะครับ พร้อมเกียร์ถอยหลัง หนึ่ง speed นะครับ มีวงแหวนล็อกตรงนี้ให้นะครับ เพื่อเป็นตัว safety นะครับ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่ง เวลาเข้าเกียร์หนึ่งง่ายๆนะครับ ดันไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ เวลาถ้าลูกค้าต้องการเข้าเกียร์ถอยหลังก็ยกขึ้นนะครับ ยกล็อกนี้ขึ้นแล้วก็จะขึ้นเข้าถอยหลัง ก็จะมีภาพติดแล้วก็สัญญาณเตือนนะครับ แอร์ที่ให้มาตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ full mode นะครับ เหมือน ทั่วๆไปนะครับ ภายในก็ดีไซน์ที่ออกมาเป็นสีดำเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า สวยและโดดเด่นโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ นี่ ลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังให้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บ ของให้ตรงนี้ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน สำหรับเจ้าพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ก็จะมี multifunction ให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้รถแล้วต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ Cruise Control นะครับ ตัวควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติให้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตัวชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถสั่งคำสั่งเสียงได้ โทรเสียงได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Supervision ทรี ดี แบบนี้นะครับ นี่ ผมปิดประตูก่อน อ่านะครับ เป็นหน้าจอลักษณะนี้นะครับ ก็เลือก trip A trip B โหมดเดี๋ยวผมดู อ่า โหมด A นะครับ โหมด B นะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็ตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็ตั้ง ค่าได้หลายอย่างนะครับ ค่าเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รถขนาดรถวิ่งอยู่นี่วิ่งกี่กิโลนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูค่า นะครับ trip A นะฮะ ตัวนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะอย่างที่ผมบอกไปว่าเกรด Z เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเบาะหนังนะครับและที่สำคัญในตัว Z ใน All New Isuzu นะครับ ก็จะมีแอร์หลังมาให้นะครับ เพิ่มเรื่องของความสุขสบายแล้วก็ความเย็นเพิ่มขึ้นมาพร้อม ยู เอส บี Charger ตัวนี้นะฮะสามารถชาร์จไฟได้นะครับ เป็นตัว ยู เอส บี นะครับเวลาเราเล่นสมาร์ทโฟนนะครับ หรือแท็บเล็ตหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถชาร์จไฟได้ถือว่าเยี่ยมนะครับ ก็ภายในช่วง headroom ให้จะกว้างนะฮะก็จะว่าช่วงของขานะครับ ระยะค่อนข้างที่กว้างมือจับใหญ่ขึ้น ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะตัวนี้ชอบมากนะครับ เวลาขึ้นเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะครับ มี car seat ยึด เบาะหลังให้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ สวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ กำลังนิยมนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเจ้าเกรด แอล ดี เอ นะครับ ตัวเกรด Z เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและคุ้มราคามากที่สุดละ อ่ะมาดูเรื่องของแม็กบ้างภายนอกนะครับ ภายนอกที่เราแถมให้ก็จะเป็นแม็กเวลนะครับ สเปคแม็กเวลตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นยางนะครับ สอง หก ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ ลายน่าจะเป็นลายของ Nitto นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายลายของ Nitto นะครับ ลายแก้มยางก็เป็นของ Nitto สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น สามารถทิ้งเบอร์โทรนะครับ หรือ inbox มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ เป็นเพจนะครับ ของเซปูเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้สำหรับรีวิวในวันนี้นะครับขอส่งมอบคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ